สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มจืด เนื้อสับค่ะ ใส่เต้าหู้อ่อน ใส่วุ้นเส้น
อันนี้คุณย่าปั้นอะไรใส่นะครับเนี่ย
เนื้อค่ะคลุกพริกไทยกระเทียมค่ะ กำกำใส่ไป สูตรโบราณ
อืม นี่นะครับ
ทำแบบง่ายๆ
สูตรโบราณ
แต่อร่อยนะคะ ใช้ไก่ก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ทานหมูค่ะ เราเป็นอิสลามค่ะ
อันนี้สูตรของอิสลามนะครับ
สูตรเดียวก็หมดแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นั่น ใช้เนื้อ ใส่ซอสภูเขาฝาเขียวค่ะ
เดี๋ยวเรา เอฟ ซี อยากเห็นคุณย่าทำเมนูไหน คอมเมนต์เข้ามาแนะนำคุณย่าได้เลยนะครับ
ใส่วุ้นเส้นค่ะ
อ่าอันนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นกันนะครับวุ้นเส้นนี่คุณย่าใส่เยอะไหมครับเนี่ย
ไม่เยอะค่ะ พอประมาณ
พอประมาณนะครับ
ปล่อยให้เดือดก่อนนะ
ทีนี้เราก็ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ
เหยาะน้ำตาลทรายหน่อยค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ
อ่า เติมน้ำตาลทรายครับ
น้ำเดือดแล้วใส่ผักกาดขาวค่ะ
น้ำเริ่มเดือดคุณย่าก็ใส่ผักกาดลงเลยนะครับ
ฟองทิ้งหน่อย
อันนี้ช้อนฟองทิ้งนะครับถ้าฟองเยอะตักออกเลยนะครับ
ใส่เต้าหู้อ่อนค่ะ
เต้าหู้อ่อนต้มนานไหมครับคุณย่า
ไม่นานหรอก
ต้มไม่นานนะครับ
น่ากินไหมคะเนี่ย ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ ใส่เนื้อปั้นค่ะ เดียวสุดท้ายค่ะ
อ่า วันนี้ก็จบอีกหนึ่งเมนูนะครับ กับครัวคุณครับ
แกงจืดวุ้นเส้นค่ะเนื้อสับ
อ่ากับ
ไข่เจียว
กับเมนูแกงจืดวุ้นเส้น
ไข่เต้าหู้อ่อนใส่ หลายอย่าง
เออ น่ากินมากเลยนะครับ อ่า กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
สวัสดีจ้าพวก เอฟ ซี ทั้งหลายชาว เอฟ ซี